นี่คือสภาพ หลังจากนวดเสร็จครับพี่น้อง ก็สิเมื่อยล้า ก็นอนแล้วครับบัดนี้ นี่เขาก็นอนกอดแม่เขาครับ นอนกอดแม่ซุมื้อ กับพ่อนี่บ่อยากนอนใกล้เลย เบิ่งนี่แหละครับพี่น้องนี่ ห้อยผ้าห่มผ้าห่มนี่ นี่ครับ ผ้าห่มนี่ต้องสองมือซักเด้อครับ ก็มีแต่บอนนี่ไอ้เกิดจากเล็บเราทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ มีผ้าห่มสองผืนต้องค่อยๆเปลี่ยนไปมาเปลี่ยนไปมาอยู่ครับ เพราะว่า น้องเขาก็สิขูด ประมาณนี้ มันขูดครับ เกิดจากการนวดครับ นี่เล็บน้องเขาก็สิจิกลงไปจิกลงไป ตอนนี้ก็ หลับแล้ว <laughs> ใกล้สิหลับแล้ว อ๋อ เมื่อยบ่ลูก คุณหมอเหนื่อยไหม หลับแล้ว หลับคุณหมอจะหลับแล้ว อืม หลับเลยลูก หลับเลย หลับเลย เก่งมากเลยนะคนนี้นี่ คนนี้นวดเก่งมากเลย อืม คุณหมอเก่งมากเลยนะเนี่ย ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับ ขอบคุณครับ